ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตัง สัพพะ ติ อาติอุณาวิจาวิจโย ธัมโม ปะระติ เดเร เตโพธารตนามุเน เต เตโพธาเตโม โคเนมะ รา มันตุ เอตนามากิงสเปตตาหารติติสาเวนามากิ จารุปัญจาปิรินามากิงติโสเวทนาจัตตารินามากิงจัตตาริอริยสัจจานิปัญจนามากิงปัจจุปะหะ กาตนามากิงปะอาตติจานิอายตนานิสัตตนามากิงสัตตาพุตังอาถานามากิงอริโยอาทัง มาโคนาวานามากิงเนติการุมาณพันตะปะโจมังสังมหารุอติอติ ปะปามัตตายังยะตานังกิโลมาตังติหาตังปัสสะสังอัตตังอันตาคุณังอุทาริยังการิตังปิตัง ปิตัง แต่ส่วนงานสำคัญก็คือ ถวาย ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนคุณงามความดีนั้นแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา วัฒนมหามงคลให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาที่อายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับก็ลงชื่อลงทะเบียนว่ามาจากไหนนะครับรวมรับเงินถวายปัจจัยนะครับลงยอดตัวเลขไว้เราเอาเงินหยอดใส่ในตู้นะครับใส่ในตู้ในขันก็ได้ครับ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮา มือนี้นะครับพี่น้องเฮาที่ญาติโยมมาจากต่างจังหวัดกะหลายครับจากกรุงเทพจากสุพรรณบุรีจากกาญจนบุรีจากประจวบคีรีขันธ์ จากหนองคายจากมุกดาหารจากอะไรต่างๆหลายจังหวัดครับ นะครับพี่น้องมามาแล้วก็ ลงชื่อนะครับลงชื่อเขียนรายการลงในสมุดบริจาค
แสดงประเด็นธรรมได้เด้อ ต่อไปเราก็จะโยมกับ อาทิจะทำคิดทำธุระส่วนตัวกับให้รีบทำครับเพราะว่าถ้าเขาถึงพิธีการแล้วเขาบุคคลเดินนะบุคคลเดินบุคคลลุกเป็นการให้การเคารพธรรมะนะเป็นการเคารพธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่พระสงฆ์สวดมนต์สาธยายมนต์จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาไปนะเรียกว่าเป็น มนต์ มนต์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ประทานให้แด่พระภิกษุสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติได้ประพฤติได้ ปฏิบัติเข้าใจฟังถือว่าเป็นมงคลอีกประการหนึ่งถือว่าเป็นภาวนาคนปริยาเด้อ ตอนนี้ก็จะส่งไม้ให้อาจารย์
ประตูโขงครับครับพี่น้องครับวันนี้เราจะ ได้ผ่านพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเป็น อีกหนึ่งพิธีการนะครับสักครู่ก็จะเป็นพิธีพุทธาภิเษก นะครับสมโภชพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อที่จะนำขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนยอดฉัตรทองคำนะครับ อยู่บนเจดีย์นะครับพี่น้องครับเข้าได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายท่านหลายคนมากได้ร่วม มาจากหลายจังหวัด มาจากหลายจังหวัดนะครับ ผม เบิ่งแล้วร่วมจากคณะ พระเถรานุเถระที่มาร่วมสวด เจริญพระพุทธมนต์มาจากจังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดพี่น้องครับเพิ่นกับผ้าญาติโยมเพิ่นมานำ อย่างจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับจังหวัดหนองคายแต่ละคณะมื้อนี้เฮามีญาติโยมต่างถิ่นต่างพื้นที่มาโฮมกันด้วยบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาครับ ญาติโยมที่อยู่ในชุมชนตำบลแก่งเหนือก็ดีตำบลไก่เคียงเข้าก็ดีครับมื้อนี้เฮาได้ร่วมกันทำบุญเป็น มหาบุญร่วมกันครับ สำหรับญาติโยมมาจากทางไกลนะครับก็มีพักอยู่ทางโรงเรียน นะครับเป็นชั้นสองไกลๆนะครับ สำหรับมืออื่นนะครับวันที่สามสิบเอ็ด นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเฮาครับเวลา หกนาฬิกาสิบเก้านาที พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระบวรปริยัติวิธานพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน รวมกันทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบเก้ารูปครับพี่น้องครับ เชิญชวนพี่น้องอีกทีหนึ่งครับมาร่วมบุญร่วมกุศลตักบาตรร่วมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อของเฮาพระบวรปริยัติวิธานพร้อมกันนะครับ เวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระบวรปริยัติวิธาน เป็นประธานในพิธีทำพิธียกฉัตรทองคำขึ้นประดิษฐานไว้บนยอดเจดีย์ทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ที่ที่องค์เจดีย์นะครับ พระภิกษุสามเณรคณะศรัทธาสาธุชน